สวัสดีจ้ะ แพลวมีอะไรจะพูดกับพี่
ค่ะ ก็แพลรู้ว่าแพลไม่ใช่คนสวย แพลไม่ได้แพลไม่ได้สวยมาก แพลสวยกว่าเจสซี่ แพลไม่ใช่คนเก่ง แพลไม่ได้เดินเก่งเดินดี แต่แพลยังได้โอกาสเข้ามา แพลรู้สึกว่าแพลได้รับความรู้หลายๆอย่างจากหลายๆแคมเปญ ในแคมเปญนี้ แพลรู้สึกว่าแพลก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ที่สุด ทั้งๆที่ทีมของพี่คริสไม่มีความเป็นทีมเวิร์ก แล้วเจสซี่ overacting เกินไป แพลรู้สึกว่าแพลสามารถแสดงอะไรได้หลายอย่างพออยากขอโอกาสกลับไปพัฒนาตัวเอง
แคมเปญล่าสุดพี่ก็ อยู่แล้วก็ดูอยู่แล้วใช่แพรวก็อ่อนที่สุดในทีม การที่ เราไม่มี inner มาเปรียบเทียบกับคนที่ มี inner มากเกินไป บางครั้งเนี่ย มันก็ไม่ใช่มันกลายเป็นคนที่ไม่มี inner อยู่อย่างนี้คนที่มี inner มากกว่าอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นหนูอะจะต้องรู้จักเพิ่มแต่หลายครั้งอะพี่เห็นว่ายังไม่ได้สักที เจสซี่
เจสซี่ขอโอกาสพี่ลูกเกดค่ะ เจสซี่รู้ว่าในแคมเปญที่ผ่านมา เจสซี่ energy เยอะไป ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับทุกโจทย์ที่ทำมา แต่เจสซี่ก็พยายามนะคะ เจสซี่พยายามมาก และเจสซี่ขอพยายามต่อไปให้พี่ลูกเกดเห็น ว่าเจสซี่ทำได้
ครั้งแรกที่พี่เห็นเจสซี่เนี่ยพี่ชอบมากเลยพี่คิดว่าเจสซี่เนี่ยโอ้โห จะต้องได้ The Face แน่นอน แล้วพี่ก็ยอมรับว่าพี่ก็อยากจะให้เจสซี่มาอยู่ทีมพี่ แต่พอเวลาผ่านไปพี่ดีใจที่เจสซี่ไม่ได้อยู่ทีมพี่ เพราะอะไรรู้มา พี่ถามก่อน เจสซี่เกิดเมืองไทยปะ
เกิดเมืองไทยค่ะ
งั้นเจสซี่เป็นคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เจสซี่รู้ไหมว่าเวลาเจอผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
ต้องเคารพผู้ใหญ่ต้องยกมือไหว้สวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้ใช่ มีหลายครั้งเนี่ย ที่เวลาพี่อยู่ในห้องเนี่ย เจสซี่มองเดินเข้ามาในห้องมองหน้าพี่เจสซี่เดินผ่านไปโดยที่ไม่ยกมือไหว้พี่ พี่เป็นผู้ใหญ่ เจสซี่ยังเป็นเด็กอยู่ ก่อนหน้านี้ น้องมาว่าพี่มาหาว่าพี่อะ ไปขอบคุณพี่บีที่พี่บีไม่ได้ตัดเด็กของพี่ออก ยูไม่รู้อะไรเลย ที่พี่เดินไปหาพี่บีเพราะว่า พี่บีเขาร้องไห้ แล้วพี่ไปปลอบใจเขาเพราะเขารู้สึกแย่ ที่เขาต้องตัดเพื่อนหนูออก หัดคิดซะบ้าง ก่อนที่จะพูดอะไรอ่ะ ก่อนจะทำอะไรอ่ะ อย่าทำตัวเหมือนคาริสาซีซั่นหนึ่ง ทุกคนคิดว่าน้องเนี่ยเป็นตัวเต็ง เพราะว่าทุกอย่างที่น้องทำอ่ะน้อง over เยอะเยอะเยอะหมด acting over acting เดินแบบ over walk พี่เคยบอก mentor หนูหลายครั้งแล้วคริสต้องไปสอนน้องให้ลดดีกรี ให้ถ่ายเซ็กซี่ over sexy จนคนในทีมน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะเท่ากับหนูได้ หลายๆ ครั้งเนี่ยที่ทีมคริสไม่ชนะไม่ใช่เพราะคนอื่นทำไม่ดีเพราะว่า you อะเยอะเกิน you อะทำให้ทีม you แพ้ เด็กอายุสิบหก พี่บอกน้องแล้วตั้งแต่แรกว่า พี่ก็เคยพลาดเหมือนกัน ตอนที่พี่อายุสิบหกหนูอะพลาดตั้งแต่แรกแล้วเลือกผิดทีม พี่จะให้โอกาสน้องอีกครั้งหนึ่ง แพลว พี่เสียใจด้วย น้องไม่ใช่ The Face ค่ะ
ไม่เสียใจ พี่ลูกเกดเลือกแพรออกอะ ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่แบบว่าแพรว่าแพรแพรอะมีอะไรมากกว่าเจสซี่ อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เขาคิดว่าเออแพรเข้ามาในห้องนี้สองครั้งแล้วแต่เจสซี่ยังไม่เคยได้โอกาสก็อาจจะแบบว่าให้โอกาสเจสซี่ก็ทีมเขามีแค่สองคนอะถ้าออกไปเหลือคนเดียวแล้วเกมจะสนุกเหรอคะ
กรี๊ดคนเดียวพี่หนูโหวงมากเลยนะ เอ้าทำไมฉันกรี๊ดอยู่คนเดียว
ตอนนั้นหนูภาวนาให้แพลวเป็นคนที่เดินเข้ามา แต่ตอนที่เปิดประตูเข้ามาหนูเห็นเดรสสีขาวอะมันพุ่งเข้ามาหนูแบบอารมณ์เหมือนหนูอยู่ทีมพี่บีเลยอะ
คริสไม่เห็นว่าตอนเขาเข้าไปเป็นยังไงได้ยินเสียงพี่เกดด่าดังออกมาข้างนอกเลยอะภาพในหัวคริสคือเจสซี่ลงไปกองกับพื้นแล้วน่าจะโดนต่อยยับแล้วอะค่ะ
มันถึงเวลาแล้วนะสำหรับแพรว เขาอ่อนที่สุดจริงๆ
พี่ให้โอกาสแพลวมากแล้วจริงๆแต่ว่าแพลวได้โอกาสนั้น แต่แพลวก็ไม่คว้ามันไว้
คริส เดี๋ยวให้น้องเขาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าพี่พูดอะไรไป ที่เก็บน้องเอาไว้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าสงสารหรืออะไรหรอกนะแต่ว่า มันรู้สึกว่าเวลาเราทำแคมเปญกันอะ มันเหมือนมันแข่งกันอยู่แค่สองทีมอะทีมคริสต้องอึดกว่านี้บ้างอะก็เลยคิดว่า ถ้าเอาเจสซี่ออกคริสเหลือคนเดียวมันจะกลายเป็นแค่ เป็นทีมลูกเกดกับบีแข่งกันก็เลย เกมมันจะได้สนุกขึ้น
ก็ให้เขารู้สึกว่าก็แข่งกันไปสิคะเขาเหลือกันสี่คนน่ะ ให้เขาแข่งกันไป
ก็ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นบีก็จะได้เข้าใจว่าพี่เกดเนี่ย เห็นบีเป็นคู่แข่งจริงๆ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยบีพี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
บอกเลยว่าจุดอ่อนของพี่เกดเนี่ย มีอยู่เยอะนะคะไม่รู้พี่เกดเห็นหรือเปล่าแต่บีไม่บอกนะคะ <laughs> แต่ว่าจุดแข็งของบีเนี่ยสามคนเนี้ยแน่นๆค่ะ
หนูก็เข้าใจว่าพี่เกดไม่ได้สงสารเจสซี่ แต่หนูคิดว่าพี่เกดคงมองเห็นศักยภาพที่อยู่ในตัวเจสซี่ว่าเจสซี่สามารถไปได้ไกลกว่านี้
บีเคยมองว่าเจสซี่เป็นตัวเก่งไงแต่ตอนนี้ไม่เห็นเลยว่าเจสซี่จะ คือ The Face Thailand
เขาเหมือนโดนตัดความมั่นใจของเขาออกไปพี่เกดแบบตัดความมั่นใจเขาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาตัดแขนตัดขาเขาหมดอย่างเงี้ยเขายิ่งตกใจเขาไปอีกเพราะแม่เขาก็คงไม่มานั่งบอกเขาว่าหนูไม่สวยหนูด้อยหนูแย่หนูไม่ดีพี่เกดเขาบอกว่าอะไร
ว่าว่าเจสซี่ต้องมีมารยาทมากกว่านี้ ถ้าเห็นผู้ใหญ่ก็ต้องไหว้
หรอแล้วน้องไม่ไหว้เขาหรอ
เจสซี่ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ไหว้ถ้าเห็นเจสซี่ก็ไหว้
คือเวลาเห็นพี่เกดเจสซี่ไม่ไหว้เลยหนูหนูก็มีลูกเสี้ยวนะคะแต่แต่หนูก็ไหว้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ
คริสเห็นพี่เกดคริสยังไหว้เลย ใครเห็นพี่เกดจะไม่ไหว้บ้าง จะมีเด็กคนไหนกล้าแบบ ใส่พี่เกดบ้าง
อืมพี่ลูกเกดบอกว่าไม่อยากให้เป็นคาริสาสอง อืม เจสซี่ก็ค่ะเจสซี่ผิดเอง
ถ้าน้องยัง ทำเป็นนิสัยแบบนี้ ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ยากที่จะมาเป็น The Face ได้ พี่ค่อนข้างตกใจ เพราะพี่ไม่นึกว่าน้องเจสซี่เขาจะเดินมาขอโทษ
นี่ไปเองเหรอ ไปคนเดียวเลยเหรอ
หนูอยากมาขอโทษพี่เกดจริงๆค่ะ I understand it's a competition and Biggers didn't tell me to come and everything, but I don't want you to have the impression that I'm that type of person. And if I could take back like not respecting you, I would, because I look up to you so much since last season. So I'm really, really sorry if I've disappointed you in any way.
ดีค่ะ ดีที่น้องเขาสำนึกได้ พี่เกดดีใจ
เขาก็หวังดีตลอดแหละ หวังดีกับทุกคนแหละ
แต่พี่อยากจะสอนน้อง พอมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย sometimes you can't forget that you're also Thai and มันก็มีวัฒนธรรมไทยที่เราก็ควรจะทำนะคะ Thank you very much. Come here. If you really really bad, it's okay.
I'm sorry too.
บอกแล้วเจสซี่ น้องเลือกผิดทีม